สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับมาตามกันหน่อยครับสำหรับทีมชาติไทยครับความเคลื่อนไหวเป็นไงกันบ้างเราอาจจะไม่ได้หยิบจับมาเล่าให้ฟังแบบเป็นรายวันนะครับแต่เราสรุปภาพรวมให้เห็นในคลิปนี้เราดีกว่าตั้งแต่เดินทางไป เก็บตัวฝึกซ้อมนะครับแต่ละความเคลื่อนไหวก่อนเจอกับทางจอร์เจียคู่แข่งเกมแรกในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับก็คือเกมนี่แหละที่เราได้ดูกันเนี่ยนะเสียตัวจริงอาจจะเป็นยังไงผมก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้วิธีการเล่นจะเป็นยังไงเอาเรามาวิเคราะห์กันดูนะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนก็เสริมมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับติดตามได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าคุณจะเม้นผ่านทาง YouTube ผ่านทาง Facebook ผ่านทาง TikTok นะครับหรือแม้แต่ในช่องทางของเว็บไซต์นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับการตอบอาจจะไม่ค่อยมีแต่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อ่านนะอ่านตลอดเลยครับแต่คนตอบเนี่ยบางทีก็ก็เอาเวลาไปทำงานเนาะขออนุญาตแล้วกันคือผมผิดเองแหละช่วงแรกคือมีเวลาตอบคอมเมนต์นะผมทำช่องคนเดียวพอวันนี้มันงานเยอะขึ้นก็ เดี๋ยวจะกลับมาให้ความสำคัญแล้วจะมีช่วงที่เปิดขึ้นมานะเพื่อด่าแฟนในช่องเราเลยนะครับด่ากันเลยครับสนุกแน่ๆเดี๋ยวพยายามเอาคอมเมนต์มาแล้วมาคุยกันนะครับแต่ว่าก็อยากจะเปิดช่องทางให้เพื่อนได้ถามตอบแล้วผมมีเวลาได้คุยจริงๆนะครับเดี๋ยวติดตามในโอกาสต่อไปแต่วันนี้เนี่ยมาดูเสียตัวจริงของทีมชาติไทยก่อนเจอจอร์เจียงานหนักนะครับงานหนักถึงขนาดที่ผมมองว่า เด็กจะได้ประสบการณ์มากขึ้นแล้วอาจจะเสียความมั่นใจไปด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าเกมการเล่นที่วางแทคติกไว้ของมาโน่เนี่ยมันไม่ได้เข้าที่เข้าทางสักทีเดียวอ่ามันต้องมีการปรับแก้ตลอดหน้างานแน่เพราะว่าเขาต้องกดใส่เราอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับเราจะเสียประตูขนาดไหนอ่าเราจะมีช่วงเวลาที่ดีขนาดไหนบ้างในการเจอเขาในบางจังหวะโอ้คำตอบชัดเจนมากๆนะครับในคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับเพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์ครับอย่าไปเชียร์เพียงแค่ผลการแข่งขันเท่านั้นในเวลาที่มีนักเตะ full team ซูเปอร์สตาร์มาเวลาแบบนี้ก็ต้องเชียร์ด้วยนะครับเพราะว่าปัญหาที่ผ่านมามันคือปัญหาที่เราแก้ไม่ได้พอมาถึงช่วงเวลาต้องเชียร์ก็ต้องลุยไปพร้อมๆกันช่วงเวลาก่อนหน้านี้วิพากษ์วิจารณ์ด่ากันเสร็จปุ๊บกลับมาเชียร์พร้อมๆกันนะครับ
เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่การเตรียมทีมนะครับหลังจากจบโปรแกรมไทยลีกในวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมนะครับในช่วงสายก็คือเที่ยงครึ่งของวันที่ เก้า ตุลาคมคือวันจันทร์ก็มีการรวมตัวเรียกนักเตะทุกคนมาที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์คนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปอุ่นเครื่องกับจอร์เจียต่อด้วยเอสโตเนีย ยี่สิบสาม คนที่มีรายชื่อก่อนหน้านี้ก็ปรากฏว่ามีข่าวร้ายนะครับนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยถอนตัวหลังจากมีอาการบาดเจ็บในการเล่นให้กับ โอ บี โอเดนเซ่ต้นสังกัดในเกมล่าสุดซึ่งมาโน่ โพกิ้งก็ยืนยันนะครับว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้ไม่สามารถเรียกนักเตะที่ตัวเขาต้องการมาได้ในครั้งนี้ก็ขาดไปหลายคนแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมก็เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยมีความกระหายมากพอที่จะพิสูจน์ตัวเองในการเจอกับคู่แข่งจากยุโรปซึ่งก็เป็นงานใหม่ สำหรับทีมชาติไทยในการบุกไปเยือนด้วยซึ่งต้องมีสมาธิค่อนข้างสูงเลยส่วนการเจอกับจีนในบอลโลกรอบคัดเลือกก็น่าเสียดายที่ทีมไม่สามารถเตรียมความพร้อมในการอุ่นเครื่องรอบนี้ได้แต่ว่าตัวเขาเนี่ยทำงานมาสองปีแล้วทุกครั้งที่เรียกนักเตะมาเก็บตัวทุกคนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครั้งนี้ก็ไม่ต่างกันและคิดว่าจะได้คุณภาพในเกมที่ดีทั้งสองนัดนะครับส่วนมิเคลสันเนี่ยเจ็บกล้ามเนื้อมีการพูดคุยกันไปแล้วต้องพัก สองถึงสาม สัปดาห์ก็ดีกว่าให้อยู่รักษาตัวที่สโมสรไปเพื่อให้พร้อมสำหรับเกมเดือนหน้าในการเจอกับทีมชาติจีนโดยกระบวนการในการทำวีซ่าก็ทำให้ไม่สามารถเรียกใครมาเสริมแทนที่ได้ทำให้นักเตะไทยชุดนี้จะเดินทางไป ยี่สิบสอง คนก็คือไม่ครบเต็มจำนวนโควต้าในการอุ่นเครื่องหนึ่งเกมคือ ยี่สิบสาม คนนะครับหลังจากนั้นช่วงค่ำตอนหนึ่งทุ่มของวันที่เก้าตุลาคมเนี่ยก็เดินทางไปสุวรรณภูมิเพื่อขึ้นเครื่องบินไปที่จอร์เจียนะครับการเดินทางเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับใช้เวลาร่วมๆสิบห้าชั่วโมงอันนี้ไม่รวมในการที่จะขึ้นรถบัสจากสนามบินต่อไปที่โรงแรมที่จอร์เจียด้วยนะครับก็ปรากฏว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือ ยี่สิบ ชั่วโมงนั่นแหละครับที่นักเตะไทยเนี่ยต้องเดินทางในทุกกระบวนการส่วนเวลาที่จอร์เจียเนี่ยก็ช้ากว่าไทยสามชั่วโมงในแง่ของการปรับตัวเลยผมคิดว่านักกีฬาก็คงจะไม่ได้เจ็ตแลกมากมายนักนะครับไม่เหมือนการเดินทางข้ามไปที่อังกฤษที่เวลาเนี่ยมันต่างกันมาสักหกชั่วโมงได้อันนั้นมีผลแน่นอนนะครับส่วนความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากเดินทางไปถึงแล้วเนี่ยนักเตะก็มีการลงฝึกซ้อมทันทีเลยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการเจอกับจอร์เจียในเกมแรกซึ่งอุณหภูมิอากาศของที่นั่นก็ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับการซ้อมครั้งแรกหลังจากเดินทางไปถึงเนี่ยมาโน่ก็นำนักเตะทั้ง ยี่สิบสอง คนนะครับยืดเส้นยืดสายนะครับเพื่อพักฟื้นแล้วก็ recovery กล้ามเนื้อด้วยมีฝนโปรยปลายลงมาตลอดการฝึกซ้อมก็ฟื้นฟูร่างกายเป็นหลักก่อนนะครับปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเย็นซึ่งนักเตะไทยเนี่ยไม่คุ้นเคยมาโน่ก็บอกนะครับว่าการเดินทางเนี่ยใช้เวลายาวนานมากและการซ้อมก็จะค่อยๆฟื้นฟูร่างกายเน้นให้ปรับตัวกับอากาศที่ค่อนข้างหนาวคือตัวเขาเนี่ยชอบอากาศหนาวอยู่แล้วแต่พอมาถึงเนี่ยอากาศมันเย็นกว่าที่คิดก็จะให้นักเตะเนี่ยซ้อมกับบอลเล็กน้อยดูการปรับตัวของนักบอลว่าเป็นยังไงซึ่งมีเวลาอีกหนึ่งวันก่อนการฝึกซ้อมแล้วก็ปรับตัวนะครับก่อนที่จะเข้าวันแข่งขันจริงในการเจอจอร์เจียส่วนการศึกษาการเล่นของจอร์เจียเนี่ยก็พยายามจะหาวิธีการที่เหมาะสมที่สุดจอร์เจียเนี่ยเป็นทีมที่มีคุณภาพแต่ก็มั่นใจในตัวของลูกทีมว่ามีคุณภาพเหมือนกันและมีความมุ่งมั่นมากพอที่จะโชว์ศักยภาพให้แฟนบอลได้เห็นในการแข่งขันเกมแรกส่วนงานแถลงข่าวนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเลยก็มีการพูดคุยความพร้อมกันมาโน่ก็ไปกับบดินทร์ผาลารองกัปตันทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับโดยกุนซือในวัย สี่สิบเจ็ด ปีก็บอกนะครับว่าขอบคุณเรื่องของการต้อนรับที่จอร์เจียทำได้ดีมากสมัยที่มาโน่เนี่ยเป็นผู้เล่นที่เยอรมันเนี่ยก็รู้จักผู้เล่นที่เคยเล่นที่ชาลเก้ศูนย์สี่โดยจอร์เจียเนี่ยเป็นประเทศที่มีฟุตบอลคุณภาพแล้วก็อยู่ไทยมา สิบเอ็ด ปีได้ติดตามฟุตบอลไทยลีกและทีมชาติไทยมาตลอดจนได้มาเป็นโค้ชทีมชาติรู้ดีว่าบอลไทยกำลังพัฒนาไปในทางที่ดีก่อนหน้านี้เนี่ยเจอคู่แข่งที่อันดับโลกสูงกว่าก็สู้ได้ดีเพราะฉะนั้น จะเป็นบททดสอบที่ยอดเยี่ยมแน่ในการเจอกับจอร์เจียซึ่งเป้าหมายเหมือนกันคือต้องทำงานหนักเพื่อไปบอลโลกแต่ไทยเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาให้แข็งแกร่งในระดับเอเชียให้ได้ก่อนสำหรับสนามซ้อมอาหารโรงแรมผู้คนทุกอย่างดีมากและก็หวังว่าเกมกับจอร์เจียจะเป็นเกมที่ดีสื่อจอร์เจียเนี่ยสอบถามถึงฟอร์มของควิชาคอรัสเคเลียแนวรุกของนาโปลีซึ่งมาโน่ตอบว่ามีความคล้ายคลึงกับเนย์ม่าร์สตาร์ทีมชาติบราซิลเลี้ยงบอลดีและก็เล่นในลีกระดับสูงจะเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของทีมไทยที่จะได้เจอส่วนทีมไทยในยุคของเขาเนี่ยเน้นเกมรุกขึ้นเกมเท้าสู่เท้าแล้วก็ไล่ pressing สูงแต่ก็ต้องดูว่าจอร์เจียจะมาไม้ไหนสิ่งสำคัญมากกว่าผลการแข่งขันคือทีมไทยต้องสามารถสู้กับทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่าซึ่งอันนี้เป็นโจทย์สำคัญและแนวทางการเล่นจะเป็นยังไงทำตามที่ต้องการได้หรือเปล่านี่คือสิ่งที่มาโน่พูดถึงนะครับส่วนบดินทร์ผาลานะครับก็บอกว่าจอร์เจียเป็นทีมที่มีคุณภาพและอันดับโลกดีกว่าแต่ก็พร้อมจะสู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากนัดนี้เพื่อนำไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดมีสองแมตช์ในการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรออยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนผู้สื่อข่าวของจอร์เจียถามถึงสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยในมุมของบดินทร์เจ้าตัวก็ตอบว่าปกติเนี่ยจะเล่นเกมรุกและก็นัดเนี้ยจะเป็นเกมที่สนุกแน่ซึ่งต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยว่าจะมาด้วยแผนอะไรและนักเตะทุกคนพร้อมจะทำตามแผนที่โค้ชมาโน่โพกิ้งวางเอาไว้เพื่อได้ผลการแข่งขันที่ดีด้วยนะครับสำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงและก็ระบบการเล่นที่ผมคาดการเอาไว้นะครับผมอ่านใจว่าน่าจะไปหลังสามครับจากผลการแข่งขันที่ดีใน Kings ครับแล้วด้วยตัวของผู้เล่นที่ไม่ใช่ตัวหลักด้วยนะครับการประกอบจิ๊กซอว์ต่างๆของมาโน่เน้นปลอดภัยไว้ก่อนน่าจะดีกว่าแล้วก็ระบบหลังสามช่วงหลังที่มาโน่ใช้เนี่ยดูจะประสบความสำเร็จและเป็นระบบที่เขาคิดว่าน่าจะลงตัวที่สุดในการทำงานของเขาทั้งเกมรุกและก็เกมรับนะครับผมคิดว่าจะไป สาม ห้า สอง หรือว่า สาม สี่ สาม แต่ถ้าเกิดดูจากการประกอบร่างในสไตล์ผมนะครับผมว่าน่าจะเป็น สาม สี่ สาม น่าจะเหมาะสมกับการเอาผู้เล่นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่สามารถเล่นร่วมกันได้ดีเอามาเล่นในพื้นที่ทั้งเกมรับและก็เกมรุกซึ่งมาโน่โพกิ้งเนี่ยค่อนข้างถนัดในการจับผู้เล่นแต่ละคนที่มีความสามารถเนี่ยมาเล่นร่วมกันแต่สิ่งสำคัญคือพอเล่นเป็นองค์รวมในทีมแล้วเนี่ยอาจจะขาดความต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดเล่นในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแล้วก็สามารถที่จะปล่อยผู้เล่นชุดนี้เล่นกันได้แบบฟรีสไตล์อันนี้คือสิ่งที่มาโน่ทำได้ดีแต่ว่าคู่แข่งต้องจับทางไม่ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดคู่แข่งจับทางได้ในปัญหาเกิดแน่ๆแต่เรามาดูกันก่อนผู้รักษาประตูเนี่ยคงเดาไม่ยากนะครับยังไงมือหนึ่งชุดนี้ต้องเป็นไอซ์กำพลปฐมอัครกุลแน่นอนจากประสบการณ์ที่มีมากกว่าสองคนทั้งจิรวัฒน์วังทพันธ์ของขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วก็สุเมธีโคกโพที่เป็นตัว standby จากการท่าเรือส่วนสามกองหลังนะครับเอเลสดอลเลาะเป็นตัวสุดท้ายนะครับและขนาบข้างด้านซ้ายกับขวาก็คือจักรพันธ์ไพรสุวรรณกับกฤษดากาแมนนะครับขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์กันบ้างนะครับคู่กลางที่จะคอย control เกมแล้วก็ตัดเกมเนี่ยตัวรุกหรือว่าตัว holding ball เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของเตอร์ วีรเทพป้อมพันธ์เล่นทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนทางขวาเนี่ยเท้าซ้ายเหมือนกันนั่นคือเต้พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับอันนี้จะผัดกันรุกผัดกันรับซึ่งบทบาทของเต้เมื่อเล่นเป็นตัวรับตัดเกมหน้าลายกองหลังจะไปช่วยตำแหน่งของเอเลสดอเลาะนะครับเวลาที่เพียงพัมเนี่ยจะมีพิธิวัฒน์เนี่ยแหละคอยเก็บกวาดแล้วก็จักรพันธ์กับทางกฤษดาเนี่ยก็จะทางออกไปเล่นเป็นแบ็คได้ด้วยครับเมื่อถอยเต้ไปยืนเป็นเซนเตอร์คู่กับเอเลสดอเลาะในจังหวะเซตบอลอันนี้คือความลงตัวในระบบที่มีความเป็นไปได้นะครับส่วนวิงแบ็คที่จะขยับไปเป็นปีกได้ด้วยนะครับก็ฝั่งซ้ายบดินทร์ผาลาฝั่งขวาเนี่ยเป็นทริสตองโดทริสตองโดเนี่ยไม่ต้องเดานะครับต่อให้หลุดทีมชาติไปเท่าไหร่และถ้าเกิดว่ามีตัวเลือกที่ไม่เพียงพอเขาเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆของมาโน่อยู่แล้วเพราะว่าไม่ต้องบอกกันเยอะนะครับทิศทางในการเล่นวิธีทุกอย่างเนี่ยแค่มองตาก็รู้ใจส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยบดินทร์ทำได้ดีกับการท่าเรือในลีกก็จริงแต่ปัญหายังมีเยอะนะครับและคุณภาพของคู่แข่งยังเป็นบททดสอบที่บดินทร์ยังท้าทายแต่ในศึก Kings Cup กลายว่าเขาทำได้ดีซึ่งจุดนี้นะครับผมคิดว่าความต่อเนื่องกับการที่เป็นผู้เล่นตัวเก๋าของมาโน่อีกหนึ่งคนในชุดนี้เหมือนกันก็เลยทำให้เขาน่าจะออกสตาร์ทก่อนฉัตรมงคลเรืองธนาโรจน์นะครับส่วนตัวรุกข้างบนครับถ้าวางเป็นหน้าสามผมว่าชุดนี้ใส่ไปเลยครับก็เป็นหน้าจากชุดของโค้ชหระอิสระศรีทโลในศึก ยู ยี่สิบสาม นะครับซึ่งก็ทำหน้าที่กันได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็เล่นร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งฝั่งซ้ายจะเป็นปุรเชษฐ์ทอดสดิษฐ์ทั้งฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นปีกตัดในนั่นก็คือหนึ่งชันรงค์พรหมศรีแก้วและศูนย์หน้าตัวเป้าก็ถ้าเป็นยศกรบุรพากับธีรศักดิ์ เผยพิมายก็คงเดาไม่ยากนะครับว่ายังไงต้องสตาร์ทด้วยธีรศักดิ์ เผยพิมายก่อนส่วนหนึ่งระบบนะครับถ้าจะวางกันจริงๆเนี่ยก็จะเป็น สาม สี่ สาม อีกหนึ่งรูปแบบหรือว่าเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับจุดที่จะพลิกผันไปเนี่ยสมมติว่าผมเอาผู้เล่นชุดเดิมไปเลยละกันแล้วผมจัดผมก็คิดว่าตำแหน่งมันไม่เปลี่ยนมากหรอกครับก็แค่เอาเบนจามินเดวิสเนี่ยมาเป็นตัวรุกนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าคู่เนี่ยเป็นยศกรบุรพากับธีรศักดิ์ เผยพิมายแต่ว่าคู่นี้อาจจะติดขัดกันนิดหน่อยอย่างที่เราเห็นกันใน ยู ยี่สิบสาม นะครับว่าถ้าเกิดมายืนคู่กันเนี่ยยศกรจะเป็นหน้าข้างบนตัวเป้าแล้วก็ธีรศักดิ์เนี่ยจะแฟกมาเล่นด้านข้างอ่าซ้ายซ้ายทีขวาทีแต่ถ้าเกิดตัวที่น่ารอนะครับอีกหนึ่งคนที่อาจจะหลุดขึ้นมาเป็นตัวจริงได้นะครับน่าจะเป็นอาทิตย์เบิกยืนคู่กับทางธีรศักดิ์แต่ว่าเป็นหน้าต่ำลงมาถ้ามีการปรับเปลี่ยนนะครับผมคิดว่าเป็นแค่นี้เลยส่วนตัวที่เหลือเนี่ยประกบกันตามตำแหน่งเนี่ยผมว่ามันคาดเดาไม่ค่อยยากอยู่แล้วนะครับว่าใครจะแทนที่ใครเพราะตัวผู้เล่นเนี่ยมันมีเพียงแค่ยี่สิบสองคนตำแหน่งที่เหลือนะครับตัวที่ต้องแทนเลยวิงแบ็กฝั่งขวาก็จะเป็นเจมส์เบรดฟอร์ดที่จะมีโอกาสลงแทนที่ของทิสตองโดฉะนั้นเนี่ยจักริดลาตระกูลก็ถูกโยกไปเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้ายก็จะแย่งตำแหน่งกับทางฉัตรมงคลเรืองธนาโรจน์หรือว่าในมุมหนึ่งก็อาจจะเอาจักริดลาตระกูลไปเล่นเป็นตัวรุกด้านบนส่วนตรงกลางนะครับก็มีชานุกูลการินกับพิชาอุทรา เป็นตัว standby อยู่แล้วขณะที่เซนเตอร์เหลือตัวเลือกไม่มากนะครับถ้าเล่นหลังสามเนี่ยก็จะเหลือเก่งอดิศรพรหมรักเป็นเพียงแค่ผู้เล่นตัวสำรองที่จะคอยเปลี่ยนลงสนามเพื่อมาหาจังหวะของเกมหลังจากที่ห่างหายจากทีมชาติไปนานส่วนที่เหลือประตูสองคนเนี่ยถ้าจะเอาตามคิวยังไงไม้สองที่จะลงแทนกำพลเนี่ยก็ต้องเป็นจิรวัฒน์วางทพันธ์อยู่แล้วและผมเชื่อว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะมีการสลับให้ลงเล่นกันคนละเกมอยู่แล้วนะครับส่วนสุเมธีเนี่ยก็ต้องดูโอกาสทีว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดจังหวะในการเปลี่ยนมันได้เนี่ยผมเชื่อว่ามาโน่คงจะให้โอกาสทุกคนที่เดินทางไปในแคมป์นี้นะครับผลการแข่งขันก็ต้องเอานั่นแหละแต่ว่าในมุมหนึ่งที่จะได้ทดสอบผู้เล่นเนี่ยในโครงที่มันพอเป็นไปได้ของชุดนี้เนี่ยก็สามารถที่จะประกอบร่างเป็นผู้เล่นที่ดีทีมหนึ่งได้เลยนะครับถ้าแยกออกมาอย่างชุดแรกที่ผมบอกเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับขณะชุดสองเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันอยู่ที่ว่าคุณจะประกอบร่างจิ๊กซอว์ยังไงฉะนั้นวิธีการเล่นในเกมรุกเนี่ยถ้ามันชัดเจนพื้นที่เปิดผมว่าเด็กชุดบนที่มาจาก ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเอาอยู่นะครับแต่ด้วยกระดูกฟุตบอลประสบการณ์เนี่ยไม่ได้ผ่านจอร์เจียง่ายเพราะจอร์เจียเขาเล่นหลังสามเหมือนกันฉะนั้นเรื่องของเกมรับจะโดนบททดสอบหนักแน่ๆครับในการสั่งการแล้วก็รูปร่างที่ไม่ได้สูงใหญ่มากนักของจักรพันธ์ไพรสุวรรณหรือแม้แต่กฤษดากาแมนเนี่ยเอเลสดอลลอจะรับบทหนักในการรับมือลูกกลางอากาศแต่ว่าเรื่องการเก็บบอลสองเนี่ยผมยังพอไว้ใจทั้งจักรพันธ์แล้วก็กฤษดาได้นะครับว่ายังมีความคล่องแคล่วมีความเร็วในการที่จะออกบอลสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการเล่นด้านข้างมากกว่าครับด้านข้างฝั่งซ้ายเนี่ยด้วยความที่บดินทร์เนี่ยเล่นเกมรุกดีจังหวะได้แล้วนะครับในการที่จะเติมขึ้นไปแต่ว่าเกมรับเนี่ยแรงปะทะในจุดนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับกับการที่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นวิงแบ็กธรรมชาติส่วนฝั่งขวาที่ซองโดเนี่ยไม่ได้ห่วงเรื่องของเกมรับเลยหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าการยืนจังหวะจากโคนต่างๆเนี่ยประสบการณ์ค่อนข้างสูงเหลือเดียวคือคุณภาพในการเปิดบอลซึ่งจังหวะของเขาถูกต้องทุกครั้งเราเห็นโดเติมหลายจังหวะดีแต่ว่าเปิดเสียของไปก็เยอะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันผูกพันกันมาและต้องรอการแก้ไขส่วนที่เหลือข้างบนนะครับแกนกลางไปถึงข้างหน้าเนี่ยชุดนี้ไม่ได้น่าเกลียดเลยอยู่ที่ว่าเหลืออย่างเดียวคือมันเล่นกันไม่เพียงพอมันซ้อมกันไม่เพียงพอก็ต้องไปลุ้นเอาหน้างานในสนามนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับในช่วงเวลาห้าทุ่มของวันนี้นะครับไทยเจอจอร์เจียไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือแผนนะครับที่วางไว้ สิบเอ็ด ตัวจริงปรับระบบแรกเป็นอย่างนี้ระบบที่สองเป็นอย่างนี้เราก็ลองแลกเปลี่ยนกันดูผมว่าอาจจะไม่ได้ตรงใจทุกคนมากหรือว่าคิดเหมือนกันในบางหัวข้ออันไหนเสริมกันเข้ามาเนี่ยพิมพ์มาเลยในคอมเมนต์นะครับใน YouTube ใน Facebook เราแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ต่อยอดจากเกมนี้ไปดูว่ากับเอสโตเนีย มันจะเป็นหน้าค่าตาแบบไหนเมื่อผลการแข่งขัน มันออกมาอย่าลืมนะครับชมเชียร์ทีมชาติไทยเชียร์ช้างศึกไปพร้อมๆกันเพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์ทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งนะครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งสวัสดีครับ